สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมพามาดูรถสวยๆอีกหนึ่งคันนะก็เป็นเจ้า Civic Dimension ปี 2001 คันนี้มีความพิเศษตรงที่เป็นเจ้าของมือเดียวจากป้ายแดงเลยแถมไมล์ยังน้อยด้วยเพียงแค่ 146,607 กิโลเท่านั้นเองนะครับณปัจจุบันนี่สภาพโดยรวมนะครับภายนอกเจ้าของไม่ค่อยได้ใช้นะครับแถมจอดไว้ด้านนอกฉะนั้นสีสันอาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับเป็นบางชิ้นแต่รับประกันว่าไม่มีชนหนักจมน้ำหรือพลิกคว่ำเลยนะครับสำหรับคันนี้ นี่สวยๆเลยเส้นสายรอบคันนะครับเป็นแบบนี้ มาเดี๋ยวเราพาไปดูกับภายในกันเลยนะครับ เปิดประตูเข้ามาคันนี้จะได้เบาะหนังด้วยนะทุกคนอาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้งาน รถคันนี้เป็นเกียร์ auto นะครับปี 2001 อย่างที่แจ้งไปตอนต้นแถมไมล์น้อยอีกต่างหากไมล์น้อยแค่ไหนมาดูกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดสวิตช์ให้ดู เปิดสวิตช์ on นี่ 146,607 กิโลเท่านั้นเองนะครับทุกอย่างยังคงสวยงามนะครับคอนโซลกลางสวยงามมากนะครับ ลงมาที่คันเกียร์นะครับแบบนี้ เบาะหนังมีรอยแตกนะครับ แบบนี้เลย แผงข้างสวยนะครับคอนโซลสวยคันนี้ภาษีปี 67 นะครับ ใช้งานกันยาวๆเลย นี่ให้ดูคอนโซลนะครับช่องแอร์สวยงาม แผงประตูข้างแบบนี้สวยนะครับ เปิดประตูมาด้านหลังนะครับเบาะค่อนข้างสวยกว่าด้านหน้าเลยเพราะไม่ค่อยมีคนนั่งนะครับทุกอย่างสวยงามอาจจะมีรอยเลอะบ้างนะทุกคน แผงลำโพงหลังสวยนะครับไม่มีแตกหักอาจจะมีซีดบ้างเพราะว่าเจ้าของจอดตากแดดนะครับ ผ้าหลังคาไม่มีตกท้องช้างหรือห้อยลงมาเลยแม้แต่นิดเดียวนะ ทุกอย่างสวยนะครับแผงประตูฝั่งซ้ายสวย ฝั่งขวาสวยนะครับทุกอย่างสวยหมดเลยเส้นสายรถเดิมหมดนะครับแบบนี้ นะครับ สวยหมดเลย มาเดี๋ยวไปดูกับห้องเครื่องกัน มาต่อกันที่ห้องเครื่องนะครับ โดยเครื่องยนต์ตัวนี้จะเป็นรหัส D17A นะครับขนาด 1,700 ซีซีก็แห้งๆสวยๆนะครับไม่มีน้ำมันเยิ้มหรือน้ำมันหยดลงพื้นเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ เรามาดูนะฝั่งซ้ายนี่โอ้สวยๆเลยแผ่นเพจบอกตัวรถครบนะครับแผ่นบาร์โค้ด จืดจางไปบ้างนะครับตามกาลเวลา คานหน้าสวยนะครับตัวเลขยังคมชัดนะครับแบบนี้ มาไล่ไปดูทางด้านขวานะครับสวยงามมาก ซุ้มโช้คเบ้าโช้คเดิมนะครับทั้งซ้ายและขวาสวยๆเลยแบบนี้นะครับมาเดี๋ยวไปดูห้องเก็บสัมภาระท้ายกัน พอเปิดฝาท้ายขึ้นมาก็จะเจอกับห้องเก็บสัมภาระท้ายที่ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียว พรมบุในห้องเก็บสัมภาระยังสวยนะครับทั้งซ้ายและขวามาดูหลุมยางอะไหล่กันเปิดขึ้นมานะครับมียางอะไหล่บล็อกขันน็อตล้อนะครับโฟมไว้สำหรับเก็บของเครื่องมือนะครับครบนะฮะสวยๆเลยคันนี้มาดูกับตะเข็บตัวรถ ฝั่งขวาสวยนะครับไล่มาตรงกลาง ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวรถไม่มีชนนะครับนี่ไล่มาแบบนี้ สวยมากนะครับ ไม่มีสีแตกหรืออะไรเลยข้างหลังสวยจริงๆเดี๋ยวปิดฝาท้ายให้ดูกึ๊บเดียวสนิทนะครับ มาต่อกันในส่วนช่องเติมน้ำมันนะครับเปิดฝาออกมาสติกเกอร์ชนิดน้ำมันยังอยู่ครบนะไม่มีผุหรือแตกอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวปิดก็ดังกึ๊บ ทีนี้มาไล่ดูตะเข็บด้านล่างของตัวรถนะครับโอ้โหสวยงามมากตะเข็บตรงตั้งแต่หลังไปยันหน้าเลยนะครับไม่มีบี้แบนนะครับมาดูฝั่งขวาต่อนี่สวยเลยไล่ตั้งแต่หน้ารถมายันท้ายรถตะเข็บสวยนะครับตรงไม่มีบี้หรือแบนเลยคันนี้ แหมสวยจริงๆมาดูที่ขอบโครเมียมข้างประตูนะไล่มาตั้งแต่ด้านหลังขึ้นมานะครับโครเมียมยังสวยเส้นสายตรงนะครับคันนี้ โครเมียมต่อประตูหน้าไปประตูหลังตรงนะครับ เรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับบิดกุญแจ สตาร์ทชึ่งเดียวติดเลยนะทุกคนติดง่ายมาก นี่แล้วก็มาเปิดแอร์กันนะครับผมเปิดจากเร่งสุดเลยนะครับโอ้โหลมแอร์แรงมากเลย ปุ่มปรับอุณหภูมินะครับใช้ได้ปกตินะครับเพิ่มลดได้เลยจากนั้นปุ่มปรับทิศทางลมนะครับ ปรับให้ออกแค่ด้านบนตรงกลางนะครับ ตรงกลางหรือเท้าอย่างเดียว เท้าหรือหน้าคอนโซลด้านบนก็ออกนะครับ ปรับได้ทุกโซนนะครับปรับออกได้หมดเลย คันนี้วิทยุนะครับเป็นวิทยุที่แบบเขาติดมานานแล้วก็ไม่สามารถใช้งานได้แล้วนะครับเพราะว่ามันอาจจะเสียหรือว่าจอดไว้นานจนไม่สามารถใช้งานได้นะครับจะมีที่เก็บของนะครับ ใต้วิทยุแบบนี้นะครับทุกคน ตรงนี้นะครับจะเป็นที่เก็บของหรือวางแก้วน้ำนะครับสามารถกดวางแก้วน้ำได้ซ้ายและขวานะครับแบบนี้ ที่จุดบุหรี่ใช้งานได้นะครับที่เขี่ยบุหรี่มีใช้งานได้ปกตินะครับ เกียร์บอกตำแหน่งนะครับดี มีที่วางของหลุมตรงกลางค่อนข้างลึกนะครับแล้วก็หลุมเล็กอยู่ตรงนี้อีกนะครับเบรกมือใช้งานได้ดีนะครับดึงขึ้นล็อกปกติเลยนะครับ ที่ปัดน้ำฝนนะครับใช้งานได้ปกตินะครับที่ฉีดน้ำฝนหน้ารถใช้งานได้นะครับ ปัดได้หน่วงได้ปกตินะครับ ไฟเลี้ยวขวาไฟเลี้ยวซ้ายใช้งานได้ครบนะครับคันนี้นะครับมีปุ่มสวิตช์ปรับและพับกระจกอยู่บริเวณนี้นะครับพร้อมกับสวิตช์ไฟตัดหมอกคู่หน้าอยู่ตรงนี้นะครับ นี่กระจกพับไฟฟ้า แบบนี้นะครับพับและกางออกได้ทั้งซ้ายและขวา กระจกนะครับขึ้นลงได้ปกตินะครับซ้ายขวาหน้าหลังนะครับทุกบานนะครับขึ้นลงได้หมดนะครับ แอร์เย็นทุกส่วนนะครับคันนี้ใช้งานได้ครบนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองขับกันดูนะครับ เข้าเกียร์ปุ๊บออกตัวนะครับ เกียร์เปลี่ยนไหลลื่นมากนะทุกคน ไม่มีกระตุกเลย อัตราเร่งก็ถือว่าดีนะครับเพราะว่าเครื่องยังสดมาก นี่นะครับ คันนี้สามารถปล่อยพวงมาลัยปล่อยมือนะครับจากพวงมาลัยได้เลยนะครับเพราะว่าศูนย์ตรงนะครับรถไม่มีอุบัติเหตุก็จะวิ่งตรงๆแบบนี้นะ เกียร์เปลี่ยนครบนะครับ อัตราเร่งดี ช่วงล่างดีนะครับไม่มีเสียงดัง เลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดไม่มีเสียงของเพลาขับดังเลยนะครับ นี่นะครับ ขวาสุดไม่มีเสียงดังเลยช่วงล่างนิ่งๆนะครับเงียบๆ กดคันเร่งให้ดูนะ เกียร์เปลี่ยนปกตินะครับทุกคน เบรกก็ดีนะครับเบรกถือว่าดีมากนะครับ เครื่องเกียร์และช่วงล่างสำหรับคันนี้ถือว่าผ่านนะครับเอาไปใช้งานได้ยาวๆเลย เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับรถที่ผมนำเสนอในวันนี้ก็ผมมาสรุปให้ฟังอีกครั้งนะครับคันนี้เป็น Civic Dimension ปี 2001 นะครับเจ้าของมือเดียวจากป้ายแดงไมล์ของรถนะครับวิ่งเพียงแค่ 146,607 กิโลเท่านั้นนะปัจจุบันนะครับ และสำหรับคันนี้นะเครื่องเกียร์และช่วงล่างนะครับผมให้ผ่านเลยนะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์จริงๆสามารถนำไปใช้งานได้ยาวๆเลยวิ่งทางใกล้ทางไกลนะครับความร้อนไม่มีนะครับเครื่องช่วงล่างดีเงียบเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่ดังและภาษีนะครับถึงปีหน้าเลยปี 67 นะใช้กันยาวๆคันนี้ผมขอนำเสนอเพื่อนๆนะครับในราคาที่ 89,000 บาทนะครับ 89,000 บาทสำหรับรถปี 2001 เกียร์ auto คันนี้ก็ใครสนใจนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ช่องต๋อมแต๋ม Channel หรือเบอร์โทร 0815575251 นะครับแล้วก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมในครั้งหน้ายังไงวันนี้ขอขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ